หลังจากที่เฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็สิกินได้บัดนั้น มือดำเลยมา
ตัวเหลือกูขี้คร้านคอมเมนต์ ใส่ในแต่เขาแซดมา
คอมเมนต์คอมเมนต์โอ้มึงเท่กว่า
กูเลย
ในก่อน
รายการ ดีครับมื้อนี้เฮา ก็มาพ้อกับช่องอ้ายอ้วนมักม่วนคือเก่า มื้อนี้เฮาจะมาใส่เบ็ดเป็น EP ที่3เซียนสนกับเซียนต้องมันขุดขี้กระเดือนเฮาเป็นกำลังใจให้ <laughs> บางคนเขาก็ใส่หวก ใส่หวกก็ได้ลงทุนซื้อหวก เฮาบ่มีเงินลงทุนเฮาใส่ขี้กระเดือน มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์มื้อนี้
เกินลอยเกินลอย
เกินร้อย มาหาเซียนเพิ่นหวานก่อนมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์มื้อนี้
100
100
เอา100%ก็พอ
หนูน้อยหมวกแดงเด้อมื้อนี้ เผือกปลูกเผือกน้ำท่วม เผือกโลละ30 บาท ใครสนใจอีกจักหน่อยน้ำบกก่อน นี่สิเป็นป่าบักอื้อ นี่ก็สิเป็นไร่เผือก อีกเดือนกว่าๆก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ โลละ30 บาท อีกเดือนกว่าๆผู้ใด สนใจก็ รอกันแหน่จักหน่อย เดี๋ยวนี้ก็ต้นใหญ่แล้วครับ พูนเป็นยาวไปฮอด โลละ30 บาท เผือก บ่ได้ใส่ฉีดยาครับ บ่มีสารเคมี เขาก็เริ่มสิใส่เบ็ดกันแล้วลังแรก เซียนต้องเพิ่นเจิมก่อน
สูตรไผสูตรมันเด้อนี่
ถูกแพ้สุดมัน เอาเบิ่งกับเซียนชนไฟสิมานเดียวกันมื้อนี้
ต่อให้ก่อนเลยนี่
<laughs> เอาหลังที่สองเฮ็ดใกล้ๆกันนี่ บรรยากาศ
ปลาเลี้ยงเลย
ฮะเซียนโซนหลังแรก
หลังแรกครับหลังแรก
หลังแรกที่เก่าเวลาใหม่
เฮียเดือนคือเก่าครับ เฮียเดือน
<laughs> วิธีใส่ของเพิ่น มีความมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์มัน
1000%
โอ้บักคัก เราก็สิแยกกันเซียนเมามันจะไปพูด เออมั่นใจว่านั่นไปผู้เดียวนั่น
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
ไปให้มัน บรรยากาศโอ้ ใกล้สิค่ำแล้วตะเวนใกล้ตกดินแล้ว บรรยากาศ ใส่ขางน้องสา พูนเสียนเมา ไปผู้เดียวเลย ใกล้สิค่ำสิมืดแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่กันมาคนละข้างเสี้ยนต่องกับเสี้ยนสนเพิ่น วัดความหมานกันไปเลยมื้อแลง
กระทะเดือด
พระท่าเดือด
คนละทางเลย
ต้องวิธีใส่เพิ่น มา ไปต่อ
ป้ายมาแรง
ใครสิคำนะ ติดตามตอนยามมาแรงนะสิทายให้เบิ่งอีกครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว มืดแล้วใกล้จะมืดแล้ว ก็ได้เวลาแล้วเราสิพยายามเบ็ดเวลาเท่าไรล่ะทุ่มครึ่งบ่
สิ2 ทุ่มแล้ว
ที่2 ทุ่มละ ติดตามเซียนต่อง
มันคือเก่า
มันคือเก่า แล้วก็เซียนสน ปะเฮา ย่างต่อไป
คือเก่า
ครั้งแรกเป็นจังได ยังคือเก่าเหมือนเดิม
เหมือนเดิม ของเพื่อนต่อง
เซียนต่อง ให้มันสู้ซ้ายแววก่อน
โอ้ยจิต
คือซีดขึ้นน้ำขวาครับเถอะล่ะ
เดี๋ยว
เขาจะแบ่งทีมไปคนละสอง หุ่นผู้หนึ่ง เซียนเยิน
ดึงซื่อ
หลังนี้มันคืออยู่
ๆว้า
บ่ถือ
โอ้ย โอเค
ไปเยินไปกับบักตองเด้อในสมองก็พร้อมเซียนเยิน ของแท้สร้างตัดผม ไปเฮาไปต่อต่อเฮา เป็นไง
ดึงคักดึงแน่
ใส่เบ็ด มีเบ็ดอยู่ยิน อยู่บ่โอ้คือดมแท้
จังหวะ
อยู่บ่ ก็เขาดมเบิด
บ่อยู่
โอ้ทำมาจ่าโพด โอ้ย
หลุดเฉย
รุดครับพี่น้อง
หลังแรกก็หลุด
ใส่ได้แล้วเสียดายคักลังนี้ โอ้ยถือปลาหยังไง ถือปลาเสื่อม
ปลาเสื่อมครับ
ตัวแรกปลาเสื่อม <laughs> คือบ่นอมันเฮา
คือเก่า
คือเก่าเล็กๆไปหาใหญ่วะ
อืม
สิเกี่ยวเหยื่อของเพิ่น ไปเฮาดังต่อไปว่าซั่น ไปเฮา คือบ่นอ โอ้หลังนี่คือจมดินนะ
นี่บ่
เออ คือจมนะ ถือบ่ ปลายังล่ะ โอ้ ปลาช่อน ยังเหรอ น้ำปักโอ้ เออวันนี้ก็มาละมานอยู่บ่ล่ะ
โอ้ย
หนึ่งแต้ม มาพอกันพอดี มาแล้วแต้ม ที่ก็คือเนี่ยปลาช่อน ได้แล้วบ่
กำลัง
ฟังเหี่ยว ใส่สวย
กำลังพอดี
ใส่ตัวนี้ใส่ตัว
สองสอง
โอ้เสียนตอง โอ้ใส่สวยกันตัวนี้ โอ้แพ้กันตัวนี้ แน่นอนแน่นอน ไปเฮาไปต่อบัดตานี้ ไปต่อ
นอนเสียบเลย
ไป เป็นได้อีกหลังนี่
อีกแล้วครับหลังนี้
ถึงอยู่บ่ โอ้จะต่อกันเลยบ่หันนี่ถึงอยู่นี่ ปลายังล่ะ
ชัด
ปลาสอด โอ้ นำเสียนตองไปแล้วหนึ่งแต้ม โอ้ เสียนตองมาอยู่นี่ใส่ <laughs> เนี่ยแย่งกันแล้วผู้ใดใส่ <laughs> เห็นตัวแล้วบ่ โอ้ใส่สวยครับพี่น้อง ใส่สวยใส่สวย โอ้เกือบหลุด
กำลังพอดีครับ
ใส่สวยใส่สวย
เบ็ดข่อย เรียก
<laughs> เกือบหลุดบ่ไอ้ส่วน
หืม
เกือบหลุดบ่ โอ้ปลาคอไม่ตัวงาม เก็บแต้มไปอีกเฮา หลังนี่ก็ถืออีเดียว ปลายังเหรอ ฮะ
เอ้าหลุด
โอ้ยหลุดว่าซั่นเห็นหอดตัว ปลาเฮาหลังไม้มาจ้ะนี่ เกี่ยมือถืออยู่บ่
อยู่ครับหลัง
<laughs> ลูกมันไอ้ช่อนหน่อย
ไปซ้ำนี่ละพอดี
ว่า
เก็บเล็กผสมหน่อยคือเก่า ปลาไหม เขาไม่ประมาณ
เป็นเยอะ แบ่งทีมไปทีมละสอง จาก2-2เป็น3-1เนี่ยตอน <laughs> เอาไปต่อ เดี๋ยวพึ่งเอาอีกแล้ววะเสียตองกันแล้ว เดี๋ยวเสียตองกันแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ปลายังล่ะปลายังล่ะ ไอ้ซ่อนอู้ จับขึ้นมาเบิ่งขึ้นมาเบิ่งจับตัวมัน เห็นบ่เห็นบ่ คอเขาล่มหมดเลยบ่
ปลาเขามันเบิด
ตกทิม เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอามาโซ่พี่น้องเบิ่ง เบ็ดลังนี่จื้อได้อยู่เป็นของเซียนสน
เด้ล่ะ
แม่
เกี่ยวไปยังได้ล่ะ
จับประตูปลาดึงขึ้นมาเลย ใส่สวยครับ กดเบิ่ง ปลาโธ ทางนี้ของเซียนสนนี่
คือเก่าครับ
คือเก่าใส่ใหญ่เลย <laughs> ในโอกาสยามบอกหนาว ใส่บิ๊กบิ๊ก 2-3 โตโลนะรุ่นนี้
เสียบไม่เนี่ย
ไว้เห่ามาตาเนี่ย
ไปไป
เอาทั้งไม้ตัว เสียต้องไปใส่เหงื่อ เป็นไงดังนี่หือ ปลายังล่ะปลายังล่ะ
คนไง
อู้ไอ้ซ่อนอีกเดียว ปุ๊บ ใส่สวยอีกแล้ว
มื้อนี้สงสัยจะเป็น1,000%ครับ
<laughs> ของแท้ รุ่นนี้3 ตัวโล ใส่ไงไปแล้วเพิ่นกดดันแฮงแล้วใส่เสื้อไม่เป็นอาด <laughs> ใส่คนละฟังด้วยนี่ ใส่คนละฟังเลย ปะโธ่ ไปเบิ่งเสียต้องวะ ไปเฮาไปก่อน ใส่คนละฟังวัดความมันกันเลย เฮ้อฟังนี่ฟังนี่ของไผ ฟังนี่ของไผนี่ ไหนล่ะปลายังล่ะ โอ้ใส่สวยอีกแล้วของเสียนสวนตัวนี้ <laughs> อ้าโธ่ ใส่สวยอีกแล้วพี่น้อง เอ้ย
เกือบเข้าตา
เพิ่นย่างออกก่อนเพิ่นยามเบ็ดเขาผีเบ็ดเจ้าของอยู่พี่ <laughs> ไปเฮา
ได้เลยได้เลย
ได้แล้ว ซ้ำกันละ ไปต่อเฮา กำลังต่อไป เป็นจังได๋เซียนสนถือบ่
ก่อน
เบิ่งฟังนี่ เฮ้อปลายังไง โอ้ยปลาคอหน่อย เก็บเล็กผสมหน่อย ไอ้โซ่เพิ่นแน่โซ่เพิ่นแน่ ตาย เฮาไปต่อ หลังนี่ขั้นจำน้ำมีเดี๋ยวมีบ่
โอ้เหลือยังอยู่
ปลายังล่ะ
ปะโค
คือบ่ดิน
โอ้มันตาย
โอ้ ใส่ใหญ่เลยตัวนี้ กำลังเหงา ปะโถ ใส่สวยเลย ของแท้ของแท้ กำลังตายเนาะกำลังแข็ง ใส่ไง
ใส่ไงครับตัวนี้
หมานนี่ดี <laughs>
เปลี่ยนหม้อ
ดังนี่ปลาคอใหญ่
เฮ้ย
ไปเฮาดังต่อไป เอ้าดังนี่ถืออยู่นี่
โอ้หลังนี่ก็ถือ
ปลายังล่ะ
ปลาคอ
โอ้สองหลังซ้อนเบิ่นเลย แน่นอนแน่นอน
ตัวนี้บ่ปานใดครับ
ของแท้
ถุงยาง
ถุงแยงก็จะอย่าได้ชื่อถุงแยงเลยนะ ไปเช่นต้องออกก่อนเหมือนท่าน <laughs> ใส่กันคนละขางวัดความมันกันไปเลยมันนี่ ไปไหน ตอน <laughs> เขาใส่อยู่หนองบ่มีปลาน้องนี่ ไปต่อขั้นไม้เฮา ไปไหน เอาอีกแล้วบอกอู้ยลม ปลายังล่ะ
เดี๋ยว ปลาดุก
โอ้เสี้ยนสนมันก็แน่นอนทำมันนี่ โธ่ ใส่สวยอีกแล้ว
คือเก่าครับ
ของแท้ คนละฟังครับฟังนี่ใจป่า
นี่ ต่อให้ครับต่อให้
<laughs> ไปยังก่อนครับ ล้างต่อไปเฮา ตัวเฮา
แล้วในหลังนี่
ถือเดียวปลายังเหรอ
ครับ
เอาอีกแล้วบ่ ปลายังเหรอ เสียนสวนเอาอีกแล้ว ปลายัง
ปลาดุกปลาดุก
โอ้ปลาดุกใส่สวยครับใส่กำลังงาม เดี๋ยวโอ้ย ใส่สวยอีกแล
พอ้ดี
ว ไปเสียนต้องออกก่อน ใส่คนละขาคนละฝั่ง
เที่ยงต้องตัวเดียวอ่อนจอนละ
<laughs> ไปเบิ้งเพิ่นทีมงาน ใส่ไปใส่แล้วเนี่ยเบ็ด
รุด
ไปต่อไปเรื่อยๆ เป็นได้ดังนี่
ดูครับ
ปลาคอหน่อย กินเลือกซะด้วย ผลงาน
เห็นเขียนหน่อย
ของแท้
เก้งเบ็ดถือมา
แค่ซื้อมา ไข่เปื่อยคือหงหน่อย หลังจากรอบแรกเราก็ได้ พึงพอใจอยู่ครับเฮ้ยเหรอ อะไรมิตรประคอตัวใหญ่ครับ หาเบิ่งรอบสองพักกี่เขาก่อน เสี้ยนตองได้อีกตัวนี่
อืม ต้องทำตัว
บ่สู่เสี้ยนชนบ่
บ่
เอ๊ะ สู้เบิ่งแน่
รอบหน้ารอบหน้า
โอ้มันจะประคอใส่สวยๆครับ ไปข้าวผักเบรกกี่เขาก่อน ที่ไม้แล้วอ๋อ เบิ่งเสียนต่องก็เสียนโซนไฟสิมาเนอะก่อน
เรียนสวนมาหลายอย่าง
เอาเบิ่งนี่ลองเบิ่ง โอ้ย4แต้ม5แต้ม
หาเบิ่งของเซียนสนวัน
หาเสีย
โอ้ดีหลายนี่นี่ โอ้ย โอ้ย ซ้ำก็โอเคแล้ว2 โลกว่า
ทดสอบ
รอบแรก พึงพอใจได้รอบแรกนี่
มันคือเก่าครับ
<laughs> ผีพระเอก
1,000% คือเก่า
<laughs> เฮ้ยรอบแรก อยู่พอกินแล้วซ้ำนี่ เอาไว้จานนี้เฮา ขัวนก เป็นนกตัวหนึ่ง เทียนตอง เฮ้ย จั่ว
เก่าคือเก่า ดีคือเก่า เขาขัวเพิ่นเป็นปรุงแซ่บ
ใส่เกลืออยู่ในเย็น เจียวให้มันเหลืองๆกระเทียม ใส่นก บุกเกลือออกก่อน บุกเกลือออกนี่ ก็ได้ลูกโดด ใส่นกบัดตานี่ ใส่ความลูกโดด เสียนส่วน <laughs> ก่อนสิพยายามเบ็ดรอบสองกองทัพต้องเดินด้วยท้อง ผัดนกมันสุก ใส่น้ำได้ไม่ง่าย มีผักเราก็จะใส่นี่บักเขือกับบักแข้ง
แต่เขามันถือหลายตัวมันมาตัวเดียว ว่ามันลำโพง
เราบ่มีผักใส่เราก็สิใส่บักแข้ง เขือ
ตามสั่น
ใบกะเพรา
หน่อยแน่นอน
ขั้นเดียว
ใส่ ไม่ไหว
เก็บไปเลย
นะต่อทองของไอ้ผู้มีใส่ เดี๋ยวก็เจ้าท่านเกี่ยว
มีปีนี้มีหนู
ยางใส่น้ำ ของใส่น้ำเปียกเรียบร้อย ใส่ง่ายก็ยามเกี่ยวเขา
ก็มาแข่งสุก เขือสุก ใส่ผักกะเพราแล้วกิน หลังจากที่เฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็สิกินได้บัดนี้ ไปดำเลยมา
ตัวเหลือกูขี้คร้านคอมเมนต์ ใส่ในแต่เขาแซดมา
ต้องแน่ต้องแน่
โอ้มึงเท่กว่า
ก็ได้เปิดกล้องด้วย
กูบ่ได้ใส่
ในการ
เอาก้อนที่เขาบอกไอ้เย็น ให้เขาเย็นเตี้ยนอย่างเงี้ย
นะ เออก่อนกินข้าว
ที่เขาเสียบ
ตายแล้วเหรอบ่
มาโลดขึ้นมาโลดโอ้ย มากินข้าวเฮาไปสอนมาเบิ่งของเขา
เกี่ยวบ่
หาเบิ่งจักบีดก่อนกินข้าวน่ะ มากินข้าวบัดนี้ เบิ่งสิชิมเบิ่ง
ไปเนี่ยไป แม่บ่ให้ถอดงานออกแบบ โทรทัศน์
อ๋อเส้นติ่งเดี๋ยวเอาใบผักเต็ง
ใช่
ใบกระโดด
อืมอืมแซ่บไปเลย
เตรียมเขาว่ากระเดาใส่เนี่ย
มันโฟกัสไปไหนมัน
เขามากินตั้งแห่แล้ว
คนใด
หลายกาดเลย
แซ่บมาก
ฝีมือ
หลาย
ไอ้
<laughs> คือบัว เออแซ่บอีหลีขัวนก
ฝีมือเซียนเก่ง
ไปดีบ่ เก่งกินอย่างนี้
ได้ตับมัน ตับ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 
แข็งแห้ง
อืม
หยาบเลยอ่ะ
แซ่บมาก
ไปประมาณหน่อย
อืม
เอาคือบ่คืนนี้ ย่างอ้อมอยู่ว่ะ
เซียนสน
ไม่ไป
แซ่บมากเนาะ
บักน้อยๆมีแต่ข่อยนะอยู่นี่
บ้านของแท้
ใส่ลูกโดดน้ำเนาะ
พ่อข่อยไปเลี้ยงไว้เด้อนี่ก็ไปป่องไม่เลี้ยงไว้
แล้วมันใช้เรือนเนาะ
แต่ว่าฉันใหญ่กว่านี้ติ
อืม
ฝีมือบ่ตกฝีมือบ่ตก
สิมีหยังแน่
ผิดหรอกงอกผิดนะ
พี่น้องเดี๋ยวกินข้าวกันครับเดี๋ยวยังพอกันใหม่ EP หน้าครับ
ติดตามเดี๋ยว
ที่เขา